มาจ้าพี่น้อง ทานข้าวตอนเที่ยงนำกันเด้อจ้าวันนี้ ทานข้าวตอนเที่ยงนำกันเด้อจ้า มาจ้าพี่น้อง ลาบปลาดุกเด้อจ้า แซ่บแซ่บ เชิญทานนำกันนะคะ มาจ้า ทานข้าวนำกัน มีผัก มีลาบปลาดุก มีข้าว มีกากหมู มีไก่ย่าง มีหมูทอด เอาของเก่ามากินตอนเมื่อวานนี่จ้าพี่น้อง มาจ้า ทานข้าวมื้อเที่ยงนำกันเด้อจ้าพี่น้อง มาจ้าพี่น้อง มาเด้อจ้า ทานข้าวด้วยกัน ทานข้าวมื้อเที่ยงนะคะ มาจ้าพี่น้องเอ้ย มาทานข้าวนำกัน แซ่บๆ ทานข้าว มีลูกชิ้นหมู มีไก่ย่าง หมูทอดจ้า มีลาบปลาดุกจ้า มีลาบปลาดุก